ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง และในช่วงเคล็ดลับกับพี่นกครับ ทุกคำถามมีคำตอบโดยคุณประภัสสรพันธุจริยาครับ สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทั่วโลกด้วยนะคะ
ครับพี่นกครับวันนี้มีคำถามค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเพราะว่ามีคนถามทวิตเตอร์มาเลยว่าเอ๊ะการเลือกซื้อครีมกันแดด จะเห็นข้างกล่องเนี่ยจะเขียนว่า SPF เท่านู้นเท่านี้ และเดี๋ยวนี้จะมีคำว่า PA ด้วย PA นี่คืออะไรและ SPF มันเราอาจจะเคยทราบมาบ้าง แต่มันแตกต่างกันยังไงครับ
อ๋อค่ะ ก็คือครีมกันแดดนี่แหละ ทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับครีมกันแดดทั้งหมดคำว่า SPF น้องโก้เราต้องมาทราบกันก่อนนะคะท่านผู้ชมว่า SPF ย่อมาจากคำว่าอะไร
ครับ
SPF นั้นย่อมาจากคำว่า Sun Protection Factor
ครับ
นะคะ เป็นค่าที่ใช้วัดการปกป้องรังสี UVB เท่านั้น
อืมอ๋อเพราะว่าแสง UV นี่มีทั้ง UVA และก็ UVB
ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะปกป้องแสงแดดเฉพาะรังสี UVB เท่านั้น
เพราะอะไรครับมันอันตรายกว่า UVA หรือว่าไงครับ
มัน เกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยลึกเข้าไปอีกเหมือนกับว่า
อืม
บรรยากาศของโลกเนี่ยค่ะมันบางลง
ถูกทำลายไปมาก
ถูกทำลายไปมาก ก็เพราะฉะนั้น UVA ก็ส่องถึงโลกได้ เพราะฉะนั้นรังสี
อ๋อ
UVA ก็เลยเริ่มมีอันตรายกับผิวของเราแล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เราก็เลยต้องทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา อย่างตัว SPF ก็คือป้องกันรังสี UVB
ครับ
นะคะ อย่างเช่น SPF 30 หมายความว่ายังไง
ครับ
หมายความว่าโดยปกติเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องทาครีมกันแดดเลยเนี่ย เราอยู่ในแสงแดดเนี่ยผิวเราเนี่ยนะคะจะทนต่อแสงแดดได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาที
อืม
แต่เมื่อเราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีค่า SPF สมมุติว่า
ครับ
30 น้องโก้ทาลงไปปั๊บ เขาบอกว่าเราจะทนอยู่กลางแสงแดดได้เนี่ยประมาณ 900 นาทีหรือ 15 ชั่วโมง
อืมก็คือมากขึ้น
หมายความว่ายังไง หมายความว่า SPF 30 ก็คือการปกป้อง
ครับ
30 เท่า
อือหือ
นะคะ เราใช้ SPF
ครับ
30 ก็เอา 30 คูณกับ 30 ก็เป็น 900 นาที
อืม ครับ
ซึ่งคำนวณออกมาแล้วเป็นชั่วโมงก็ประมาณ 15 ชั่วโมง
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วอยู่ไม่ถึง 15 ชั่วโมง เพราะว่าเรามีการเหงื่อไหลใครย้อย เช็ดเหงื่อเช็ดหน้าล้างหน้า
ซับหน้าไปบ้าง
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ ครีมป้องกันแสงแดด
เฉลี่ยประมาณกี่ชั่วโมง
ก็จะหลุดลอกไป ก็ต้องทาทุกๆประมาณ 2-3 ชั่วโมง
อื
เพื่อให้
ม
การปกป้องนั้นยังคงอยู่
ครับ
นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะคำว่า PA
ครับ
PA ย่อมาจากอะไร PA ย่อมาจาก Protection Grade of UVA
อืมคือแยกรังสีก็เลย
ใช่ แยกรังสีเลยค่ะน้องโก้
ครับ
PA ตัวนี้เนี่ยก็คือจะใช้สำหรับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องรังสี UVA ด้วย
ครับ
นะคะ แล้ว น้องโก้จะเห็นว่าบางผลิตภัณฑ์จะมีคำว่าบวกเดียว
ครับ
บางผลิตภัณฑ์จะมีคำว่า
มีหลายบวกเลย
2บวกสูงสุดคือ3บวก
ครับ เอามันแตกต่างกันยังไงสงสัยนะ
สงสัยใช่ไหมคะท่านผู้ชม
ครับ
ง่ายๆเลยค่ะ PA นะคะก็คือการป้องกันรังสี UVA
ครับ
พอ1บวกก็คือมีประสิทธิภาพในการป้องกันสูง
ครับ
นะคะพอถึง2บวก
ครับ
ก็หมายความว่ามีประสิทธิภาพในการปกป้องรังสี UVA สูงสุด
แล้วมีถึง3บวกไหมครับ
3 บวกเลยค่ะ
3บวกนี่สูงที่สุด
3บวกเนี่ยสูงที่สุดค่ะ
แล้วคือตอนนี้ตามหน้ากล่องนี่ก็จะแบบมีเลยไหมครับทั้ง UV SPF แล้วก็ PA อยู่คู่กันมีไหมครับ
มีค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อปกป้องแสงแดดให้มีประสิทธิภาพเนี่ยสูงสุด เราก็เลยมีทั้ง SPF และ PA อยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นด้วย
อ๋ออย่างนั้นต้องอัปเดตแล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะใช้แต่ครีมกันแดดครีมกันแดดแต่ไม่รู้ว่าคุณสมบัติของครีมกันแดดเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรป้องกันแสง
ใช่
UVA และ B ได้พร้อมกันหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้ได้ความรู้จริงๆเลยวันนี้นะครับพี่นกแล้วถ้าเกิดอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามหรือผิวพรรณเนี่ยไปปรึกษาพี่นกที่บูธโครีซีรั่มได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็พบกันได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิ เมเจอร์รัชโยธิน เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลโคลี่ซีเครตค่ะ
ครับหรือว่าจะเป็นเบอร์ call center ที่แบบทั่วโลกโทรหาได้เลยเบอร์อะไรครับ
025590850-1 0814436363 ค่ะ
ครับหรือจะเป็นสาขาครับเรามีหลากหลายหลายที่เริ่มแต่
หลากหลาย
ปริมณฑลจนถึงต่างจังหวัดเลยมีที่ไหนบ้างครับ
ก็มีทั้งในกรุงเทพนะคะยูเนียนมอลล์นะคะเซ็นจูรี่นะคะหลังการบินไทยร้านคุณผิงนะคะในภาคกลางก็มีระยองนะคะทางอีสานแล้วก็มีอุบลนะคะที่บิ๊กซีนะคะยโสนะคะที่พะเยาค่ะ
มีภาคเหนือก็มีเชียงใหม่นะครับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตแล้วก็เซ็นทรัลกาดสวนแก้วร้านคุณเฟิร์นนะครับส่วนที่ไหนใกล้ยังไงหรือว่าอยากจะเสาะแสวงหาไป
แล้วก็ภาคเหนือ ค่ะ
search ในอินเทอร์เน็ตได้ www.coryserum.com นะครับหรือจะเป็น
ค่ะ
Facebook ครับ facebook.com/coryserum หรือจะเป็น Twitter นะครับเหมือนก็ที่มาถามเรื่องรังสี UV นี่แหละในรายการใน Twitter ผมเลยครับ twitter.com/coryserum วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครับ Cory Press พระราม 9 51
เสื้อผ้าพิธีกรนะคะ Coly Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลค่ะ
พบกับรายการกลเม็ดเคล็ดรวย by โก้ธีรศักดิ์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ